อันนี้คือเมล็ดปอเทืองค่ะพี่น้องค่ะ ครั้งแรกเลยเด้อที่ยายธรจะหว่านเมล็ดปอเทือง อันโทรไปหาเขาพี่น้องว่าปลูกยามใด เขาเจ้าบอกว่าอันเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆนี่เหมาะที่สุดพะนะ ดินมันซุ่มซื่นพะนะ อ้าว มันคือหล้าแล้วเฮ้อ มื้อนี้วันที่ 30 มกราเด้อ 67 พี่น้อง แต่ว่าตอนยายธรสั่งปุ๊บ ฝนตกบ้านยายธรพี่น้อง ฝนตกรินสองคืน โอ้ย มันก็เลยได้ความชุ่มชื้น แต่ว่าดินหลังบ้านยายธร ยายธรเอาบักจกขุดเบิ่งแล้วพี่น้อง เอามันซุ่มอยู่นะ มันเป็นตาปลูกได้อยู่นะ ก็เลยสั่งมาพี่น้อง ครั้งแรกเด้นี่ 5 กิโล เพิ่นว่าหว่านได้ไร่หนึ่ง แต่ว่ายายธรนี่สิหว่านอยู่นี่สามงานพี่น้อง เอาแน่นบ่แน่นบ่อือก็บ่ฮู้ละ เคยหว่านแต่ข้าว บ่เคยได้หว่านอันเมล็ดปอเทืองจักเทื่อ อยากเบิ่งดอก อยากเห็นดอกมันพี่น้อง หว่านอยู่หลังบ้านนี่ล่ะ พอได้นั่งอยู่อันเถียงนาน้อย แนงลงมาดอกเหลียงๆ ก็สิได้บำรุงดินไปนำนะ ความคิดเด้นี่เด้อ จักสิเป็นไปจั่งใดล่ะ ทางหน้าก็ได้ จักสิออกส่ำใดก็ยังบ่รู้ แต่ว่าอันใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ด ลงทุนบ่หลาย ซื้อเมล็ดปอเทืองมา 200 เองเด้พี่น้อง 5 กิโล รวมค่าส่ง นอกนั้นก็สิค่าซื้อน้ำมันไถถอนต้นเนาะ มันทุนน้อยก็เลยปลูกไว้เถอะเบิ่งก็น่าแย่งเองเจ้าของนี่นะพี่น้อง ฝากติดตามเบิ่งเด้อ ทางหน้าสิเป็นจั่งใด ส่วนพ่อใหญ่ธรลาวก็คาดปอเทืองอยู่หั่นล่ะพี่น้อง คาดอันกบ ยายธรกะมาเอาฝุ่นใส่ข้าวโพดแล้วก็ถมร่อง ปลูกน้อยๆ ปลูกบ่หลายดอกพี่น้อง พอได้เอาเจาะลูกว่าปลูกกินในเปียงแม่ แต่ว่าเขาก็มาขายให้กินอยู่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าอยากปลูกเนาะ มันหาแนวเฮ็ด เจ้าเบิ่งโลดขี้ดิน ซุ่มซ่ามมาก เพราะว่าฝนตก ฝนตกนี่มันจนซุ่มเด้พี่น้อง บ้านยายธรน่ะแหม ดีดียังวะ นี่น่ะ ข้าวโพดกะเบิ่งจังซี่กะ อู้ แมลงรบกวนหลายอยู่เด้อพี่น้อง หนอนเจาะยอดมันตัวว่า เหลือกินเท่าใดค่อยว่าได้กินนะตัว เอ้า ก็ทำไป สุขภาพแข็งแรงพี่น้องขานี่นะ อยู่บ้านนอก หลายคนเพิ่นก็ปลูก บ้านยายธรนี่เป็นดินดีเด้ ปลูกข้าวโพดแล้วอร่อยเด้พี่น้อง นี่พ่อใหญ่ยายธรลาวก็คาดกบตัวนี้ ทีแรกไถเฮ็ดสองไฮ่ บัดนี้ในปอเทืองเหลือก็เลยมาเติมอีกไฮ่หนึ่งซะเด้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ยามมะแลงบรรยากาศดีดี งัวควายเดี๋ยวนี้กำลังสิเก็บงัวควายเข้าคอกพี่น้อง เห็นบ่พุ้น เถียงนายายธรพุ้นกะว่ามันออกดอก อันสินั่งเดขาลงเบิ่งดอกปอเทืองเจ้าของพุ้นนะ ความคิดเนาะ ความคิดกับสิ่งที่เป็นไปก็ยังบ่รู้เรื่องอนาคต ฝากติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเมล็ดปอเทืองในปอเทืองยายธรมันสิออกดอกเด้อ คันแม่นออกเนี่ยก็สิพุ้นละ ไปปลายเดือนมีนาบ่ฮึ ถามเพิ่นอยู่ว่ามันมื้อใดก็ลืม พี่น้องคะนี่นะ หาแนวเฮ็ดไปหั่นนะ อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่บ้านเฮือนเฮาก็ได้พี่น้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็จอกกระแจกแหน่ไปจังซั่นล่ะ เฮ็ดไฮ่ใส่นาปังนำแหน่ เฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งนำแหน่ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะเด้อ เป็นจังใดก็บ่รู้ล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องลอง อยากรู้มันต้องลองด้วยตัวเอง คือว่าล่ะ สิงามบ่งามก็บ่รู้แล้ว ของมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะ หลังจากคาดแล้วก็แจ๋วแววแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง เอา ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปเด้อค่ะเด้อ ติดตามเบิ่งตอนต่อไปค่ะ